สวัสดีครับตาเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ วันนี้พามาเที่ยววัดเลขธรรมกิจนะครับ ที่ บ้านนานครนายกนะครับ ตรงนี้ก็อยู่โซนหลังวัดนะครับ เป็น รากไทรนะครับ พันลงมาน่าจะเป็น อุโบสถเก่าหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นประตู แห่งกาลเวลาอีกที่หนึ่งนะครับ เหมือนกับที่อยุธยานะครับ น่าจะเป็นโบสถ์เก่านะครับนี่ครับ น่าจะเป็นโบสถ์เก่านะครับ
เป็นโบสถ์
นี่ครับเป็นซุ้ม ทางเข้ามานะครับ นี่ครับ ใส่ย้อยลงมาครับ นี่ครับตรงนี้ครับเรียก ซุ้มครับ เป็นด้านหน้านะครับนี่ อยู่ด้านซ้ายของพระอุโบสถหลังใหม่นะครับนะครับพระอุโบสถ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องไปเดินเข้ามานะครับ นี่ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ เสียงนกกระปูดนะครับปุ๊ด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  นี่ครับเราจะเดินเข้าไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ
ไม่มีคนดูแล นี่มันหลังวัด นี่หน้าวัด นี่หน้าวัด
นี่นะครับ
ก็มันขึ้นมาต้นไทรมันขึ้นมาแล้วมันก็เลื้อยอยู่นี่ จะไปทำไมลำปาง
ลมเย็นนะอากาศเย็นสบายครับ นี่ครับ ต้นไทรนะครับ เลื้อยเกาะผนังนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นหน้าต่างนะครับวิหารนะครับ ไม่วิหารก็พระอุโบสถนะครับ ก็มีพระพุทธรูปแล้วก็ ปางป่าวัดเลไลนะครับนี่ครับ นี่ก็เหมือนกันเลยครับ นี่ครับเป็นผนังเก่านะครับ ปิดหลังฐานพระนะครับ นี่ครับประตูที่ใส่ นั่นก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะฝั่งที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวไซก็จะหุ้มหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติกันนะครับ นี่ครับมีแผ่นประวัติอยู่นะครับ นี่อ๋อเป็นพระอุโบสถนะครับ วัดเลขธรรมกิจนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าครับนี่ครับ ซุ้มประตูกำแพงแก้วครับมีลายปูนปั้นมีข้อความว่ารศ217นะครับ ซึ่งตรงกับสม ปีที่เสด็จนะครับ หลวงปู่เผือกและย่าลำพูนนะครับ เป็นคหบดีเก่านะครับ ในตำบลนี้นะครับ นี่ครับ มีคนจีนหรือเจ๊กลิ้มนะครับมาจากอยุธยาเหมือนกันนะครับนี่ ได้มาอยู่กินแต่งงานครับ และตั้งแต่ประมาณสมัยรัชกาลที่3ถึงที่5นะครับ นี่ครับ ก็เห็นมีช้างสามเศียรด้วยปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นอุโบสถเก่านะครับ นี่ครับข้างในก็มี ไอ้ไข่ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เชิญบูชา ไอ้ไข่นะครับ นี่องค์เล็กนะครับไม่ใหญ่ ขออนุญาตเข้าข้างประตูนะครับข้างหน้าต่าง นี่นะครับเป็นไอ้ไข่องค์เล็กนะครับ ก็อันนี้สร้างใหม่นะครับ นี่ครับยังใหม่อยู่นะครับ ก็น่าจะมีการจุดประทัดนะครับนี่ครับมีเลขมีอะไรครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับเลขประทัดนะครับ เราไปเสี่ยงโชคกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ เข้ามาจากถนนไม่ไกลนะครับ วัดเลขธรรมกิจนะครับ อยู่บ้านนานครนายกนะครับ ภายในวัดก็ร่มรื่นนะครับเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เป็นวัดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ ตาเลิศด้วยนะครับ เสียงนกกระปูดร้องนะครับ ธรรมชาติมากครับ นั่นก็อุโบสถหลังใหม่นะครับ